วันนี้เป็นวันพระ สิบสี่ค่ำเดือนสองดับ เป็นวันพระใหญ่ อีกวันพระหน้าเนี่ยก็เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าวางรากฐานไว้ในพระพุทธศาสนา เพราะนั้นพวกเราทุก ท่านนะวันพระสิบห้าค่ำหน้าไม่ใช่แปดค่ำนั่นสิบห้าค่ำหน้าเป็นวันสำคัญ ควรจะเตรียมตนเตรียมตัว เข้าวัดเข้าวาละวันนั้นรักษาศีลเป็นไปได้ก็รักษาศีลแปดตรงวันนั้นนะ ให้บริสุทธิ์ผุดพอง เพราะว่าเป็นวันสำคัญ เราควรจะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อีกวันพระหน้านะวันพระ เพ็ญเดือนสามเพ็ญแต่คราวหน้านี่ก็เป็น ขึ้นแปดค่ำเป็นวันพระเล็ก ที่พูดนี่ก็คือวันพระใหญ่ คือเดือนสามเพ็ญนะ เพราะนั้นพวกเราให้เตรียมตัวเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา แต่ตามไม่จริงความสำคัญหรือไม่สำคัญ ถ้าพูดแบบภาคปฏิบัติแล้วมันอยู่กับตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่าเป็นวันสำคัญขนาดไหน แต่ว่าตัวเองไม่ให้ความสำคัญ ตัวเองทำตัวไม่สำคัญ ตัวเองปฏิบัติตัวเลวทราม วันจะสำคัญขนาดไหนมันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าตัวเอง ทำตัวให้ดีเวลาใดคู่ใดขณะใด จิตใจหลุดพ้นจากกิเลสชั่วนั้นขณะนั้นเป็นชั่วดีขณะดีเวลาดี ดีเลิศสำหรับตัวของเราเพราะนั้น สรุปแล้วก็คือการ ทำคุณงามความดีการสร้างคุณงามความดีนั่นแหละเป็นวันดีเป็นวันเลิศประเสริฐ แต่ในทางว่าเรา จะทำอย่างนั้น มันก็ยาก เพราะนั้นจึงถือวันข้างนอกเป็นกระจกเงาว่างั้นเถอะ เป็นบรรทัดฐานหรือว่าเป็น แบบฉบับเอาไว้หรือว่ายกเอาไว้ ตั้งเอาไว้ เพื่อให้พวกเราได้ ระลึกถึง วันสำคัญในพุทธศาสนาคือวัน มาฆบูชาวิสาขบูชา เข้าพรรษาออกพรรษา หรือวันวันเกิดของตัวเอง วันเกิดพ่อแม่วันเกิดที่พวกเรารักเคารพนับถือ เมื่อวานหลวงพ่อก็ทราบข่าวว่าหลวงตาไม่ค่อยสบายวันตอนบ่าย พอได้ทราบข่าวก็เลยรีบไป ว่าการป่วยหลวงตา ที่ท่านป่วยที่ท่านประกาศออกตอนเช้าท่านเองพูดในสถานีวิทยุตอนฉันเสร็จนะ ท่านว่า แต่ก่อนหน้านี้ท่านก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่เมื่อวาน ตอนเช้าตามปกติท่านจะไปเดินจงกรมซะก่อนก่อนออกบิณฑบาต พวกพระจะไปบิณฑบาตแต่สำหรับตัวท่านเองท่านจะไปเดินจงกรม พอท่านรับบิณฑบาตไม่ได้หลวงตา สองสามปีมันท่านรับบิณฑบาตไม่ได้เพราะว่าคนใส่บาตรเข้าไป บาตรหนักแล้วท่านรับไม่ไหวท่านหัวขมำเลยว่างั้นเถอะ ท่านก็เลยไม่รับบาตรตอนเช้าหมู่ไปบิณฑบาตท่านจะเข้าทางเดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถของท่าน พอได้เวลาเวลาแล้วท่านก็ออกมา ขึ้นศาลาก็จัดอาหารฉัน แต่เมื่อวานนี้พอท่านไปเดินจงกรม เสร็จท่านก็ พอในในทางจงกรมของท่านก็มี ลานเล็กๆสำหรับใส่น้ำดื่มกระโถนอะไรลักษณะอย่างนั้นน่ะ ท่านก็เลยคงจะล้างปากพอล้างปากท่านก็รู้สึกในตัวของท่านว่า ปากนี่มันไม่งับมันอ้าไม่ได้มันไม่ไม่งับน้ำอย่างนั้นเลย ท่านก็แปลกเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ คือสรุปแล้วก็คือปากไม่ไปตามบัญชาเส้นประสาทของปาก จากนั้นท่านก็มาฉันจังหัน พอฉันมาหันพระก็ไม่ได้สังเกตท่านก็ไม่ได้บอก พอฉันจวนจะเสร็จแล้วท่านก็เลยเรียกพระเข้ามา องค์องค์หนึ่ง วันนี้เราฉันไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม ที่ไหนได้อาหารเนี่ยมันเข้าไปมันไม่ได้มันหล่นลงมา หล่นใน ที่นั่งที่ผ้าปกตักท่านอย่างนี้ ท่านกนกก็เลยเข้าไปโอ้ตาย ก็เลยต้องก็เลยพูดแต่ก็ยังพูดได้อยู่แต่ว่า แต่จะอ้าปากตามบัญชาเนี่ยไม่ได้ จะหุบปาก ไม่ได้ เพราะนั้นอาหารมันก็เลยหล่น พอฉันจังหันเสร็จท่านก็เลยไป ลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมนิมนต์ไปเพราะท่านตาของท่านก็ไม่ดีนะตาผ้าด้วยนะ ตา มองไม่เห็นไกลด้วยท่านก็เลยไปหาหมอตาพอเขานิมนต์ไปถึงเขาก็เลยตรวจเช็คร่างกายของท่านอย่าง ถี่ถ้วนเลย ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร ตรวจตาเสร็จแล้วก็ตรวจหัวเข่าบ้างตรวจหัวใจบ้างตรวจ สุขภาพร่างกายทุกส่วนแต่ว่าเครื่องมือของโรงพยาบาลศูนย์ เครื่องเอ็กซเรย์ ไม่ดีพอว่างั้นคล้ายๆกับว่าเอ็กซเรย์อย่างอื่นได้ แต่ว่าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันอยู่ที่โรงพยาบาลทหาร แต่นี่เขาไม่ใช่ของทหารนะแต่บริษัท บริษัทเขามาตั้งไว้ในเขตอุดรเนี่ย ถ้าว่าใครต้องการไปถ่ายหัวพวกศีรษะพวกอะไรก็ตามก็จะเข้าไปถ่าย แต่เที่ยวหนึ่งก็หลายเงินเหมือนกันนะ แล้วบริษัทมาตั้งเอาไว้เที่ยวหนึ่งตั้งห้าหกเจ็ดแปดพันนั่นนะที่ถ่ายเพียงครั้งเดียว ถึงละเอียด แต่ในโรงพยาบาลศูนย์ก็เลยประสานไปทาง โรงพยาบาลทหาร ก็เอาหลวงตาเข้าไปเอ็กซเรย์ สมอง ก็บอกเอ็กซสมองของหลวงตาเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบกับคนรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วสมองของหลวงตาเนี่ยดีมาก แต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบ กับสมอง กันแล้วก็รู้สึกว่าลักษณะสมองจะฟอลงบ้าง ฟอลงนิดหน่อยก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่นั่นก็ตรวจดูเส้นเลือดทุกเส้นเส้นใหญ่ มันติมันปีมันแตกไหมมันก็ไม่แตก แต่นี้เขาก็เลยมาตรวจดู โลหิตฝอยเส้นโลหิตฝอยโลหิตติ่งเล็กๆเขาก็สงสัยตัวนี้นะสงสัยเส้นโลหิตฝอย แตกที่มัน นั่นน่ะ ก็เลยทำให้ปาก ขององค์ท่านไม่ ไม่รับสัมผัสข้างนอกว่างั้น แต่เมื่อวานท่านของเขาก็เลยถวายยาท่านมาทั้งสองโรงพยาบาลปรึกษากันเลยถวายยาองค์ท่านมา แต่เมื่อวานหลวงพ่อไปพอทราบข่าวก็รีบปีเข้าไปเลยเพราะว่า เราก็อยากจะไปรับทราบแต่เราก็ไม่ใช่หมอหรอกแต่ว่าควรจะไปรับรู้รับทราบ เมื่อพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยมีอะไรปัญหาอะไร ที่เราจะได้ ช่วยได้ไหม หรือเราจะรับทราบหรือว่าเราจะช่วยส่วนไหนได้บ้าง อันนี้เราก็เลยรีบออกไปทันทีตอนบ่ายโดยไม่ได้บอกใครมันบอกแต่เวรพระเวรศาลานั่นแหละ พอไปถึงที่นู่นก็บ่าย เกือบบ่ายสี่โมง ถามพระท่านพักอยู่กุฏิก็มีหมอเส้น พระขึ้นไปนวดท่าน ถึงจังหวะนั้นขึ้นไปก็เลยไป ก็ไปนวดท่าน บ้างท่านก็เลยพูดพูดเรื่องราวอะไรให้ฟังการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่าน แล้วก็พูดไม่ละเอียดหรอกสำหรับหลวงตาท่านไม่ห่วงหาอะไรในร่างกายอยู่แล้ว ลักษณะมันจะตายก็ตายไปไม่เป็นห่วงอะไรเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรลักษณะนั้น ท่านไม่ห่วงว่างั้นเถอะ นี่นะคือผู้ปฏิบัติธรรม ท่านไม่ห่วงหาอะไรแต่พูดกับแบบเราป่วยนะวันนี้ไปหาหมอ แต่ว่าเครื่องมือว่าตัวลักษณะอย่างนั้นนะ เราก็อยู่เกือบท่านเกือบเป็นชั่วโมงมั้งเมื่อวานนะท่านว่ากลับซะห้าโมงกว่าแล้วนี่ กลับไปถึงวัดก็ค่ำพอดีอาจารย์วิจิค่ำพอดี พอเราลงจากกุฏิท่านก็เลยไปหาท่านกนกอีกทีหนึ่ง ไปหาข้อมูลอีกว่าเป็นไงสาเหตุเบื้องต้นเป็นยังไงต่อมาเป็นยังไงไปหาหมอเป็นยังไง ก็ไปซักไซ้ไล่เลียงกับพระอุปถัมภ์ประถากท่าน ก็ได้ความในรายละเอียด พอออกมาก็เลย ก็พูดกับท่านขนมตามที่จริงน่าจะเอาหมอทางกรุงเทพ ที่เป็นลูกศิษย์องค์หลวงตาอาจารย์หมอนิพนธ์พวงริน หมอศิริราชที่ เก่งเฉพาะนี่โดยตรงเลยเป็นศาสตราจารย์ ก็น่าจะเอาหมอ อาจารย์หมอนิพนธ์เข้ามา พระท่านก็เห็นด้วย เมื่อวานนี้ หลวงพ่อเราออกมาก็เลย โทรศัพท์หาตุ๊กแกก็คง ให้ตุ๊กแกก็คงเพราะว่าท่านสนิทกันกับหมอนิพนธ์ แล้วก็ให้อาจารย์หมอนิพนธ์ พูดกับหมอโรงพยาบาลอุดรที่เอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์สมองขององค์หลวงตาเนี่ยเป็นยังไง ในความเห็นของหมอโรงพยาบาล แล้วก็ให้คุยกันเผื่อท่านจะได้จัดยาจากทางนู้นขึ้นมา แล้วก็บอกว่า ให้ พ่อเฒ่าแก่ด่วนนะว่า ถ้าเป็นไปได้ให้ด่วนที่สุด องค์หลวงตา ช้าไม่ได้นะวะเพราะมันผู้เฒ่าขนาดนี้แล้วจะไปช้าไม่ได้นะถ้าเป็นไปได้โอ้ผมหนักใจอยู่อย่างเดียวเพราะตรุษจีนนะ แต่ก็ผมจะพยายาม ดีแล้วท่านอาจารย์กระตุ้นนะ นั่นแหละสรุปแล้วก็คือ มีองค์เดียว ในโลกในประเทศที่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาพวกเราอยู่ ท่านให้ทั้งธรรมะท่านให้ความเมตตาให้อะไรทุกอย่าง ช่วยเหลือโลกเพราะนั้น ถ้าหากว่าได้เห็นท่าน องค์หลวงตา ท่านยังมีชีวิตอยู่วันหนึ่งก็เกิดประโยชน์ต่อโลกได้กราบได้ไหว้สักการะบูชา สมนานันจะทัศนังเอตัมมังคารมุตตมัง ได้เห็นสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เป็นขวัญตาขวัญใจ ยิ่งได้ฟังธรรมะที่ท่านแสดงออกไปแล้วก็ยิ่งเป็นที่ เคารพบูชาอย่างยิ่งเพราะนั้น นักปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้พ้นจากโลกแล้ว มีชีวิตอยู่เพียงนาทีเดียวก็ยังมีประโยชน์กว่าคนที่ทำความชั่วมีอายุถึงร้อยปีนะ คนทำความชั่ว ร้อยปียิ่งยืนกว่านั้นยิ่งยืนกว่านั้นยิ่งทำความชั่วได้มาก ถ้าว่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีชีวิตอยู่เพียงนาทีเดียว มีประโยชน์เพราะคนทั้งหลายได้กราบได้ไหว้สักการะบูชาเป็นขวัญตาขวัญใจฟังธรรมะจากองค์ท่าน จะได้ถึงมรรคถึงผล จะได้ละความชั่วจากกายวาจาใจของเรานะเพราะนั้น คนชั่วกับบัณฑิต คนดีกับคนชั่ว ถ้าคนชั่วอยู่ในโลกนานก็ยิ่งทำความชั่วมาก ถ้าบัณฑิตอยู่ มีแต่ความร่มเย็นผาสุขสอนผู้คนให้รู้จัก ดีรู้จักชั่วรู้จักบาปบุญคุณโทษนะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าจะย่นย่อเข้ามาหาใจของเราก็เช่นเดียวกัน ใจของเราถ้าหากว่าปล่อยให้มัน กิเลสราคะโทสะโมหะกุมรุ่มอยู่ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่ คิดจะรักษาศีลภาวนาทำจิตให้สงบบ้าง อันนั้นก็แปลว่า ถึงจะเป็นอยู่ร้อยปีก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าว่าทำจิตให้สงบทำจิตให้เบิกบานทำจิตให้เป็นมรรคเป็นผล ชั่วขณะหนึ่งก็มีประโยชน์ เหมือนกับเราทำจิตให้สงบเพียงนาทีเดียวอย่างนี้นะ นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะเพียงนาทีหนึ่งเราก็จำไม่ลืมตลอดทั้งชาติถ้าจิตสงบนะ ถ้าจิตว้าวุ่นขุ่นมัว กุ้มรุ่มทางจิตทางใจเผลอๆจะเป็นบ้าเอาได้ง่ายๆเพราะมันคิดมากกิเลสมันมาลุมมาตุ้มนะ เพราะนั้นเราต้องการอย่างไรถ้าต้องการธรรมะก็ต้อง แหวกว่ายศึกษาธรรมะปฏิบัติอย่าไปคิดในสิ่งที่มันไม่ดีตัดมันทิ้งซะ ยึดธรรมะพุทโธธัมโมสังโฆยึดแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำมาประพฤติปฏิบัติพวกเราก็จะได้รับความร่มเย็นผาสุขนะ วันนี้ได้พูด เกี่ยวกับ วันพระ และก็องค์หลวงตาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบเป็นเบื้องต้นนะ แต่ตามไม่จริงห่วงท่านไหมก็ห่วงแต่ทางด้าน จิตภาวนาหรือว่าท่านภาวนาไม่ต้องห่วงท่าน ท่านเลิศประเสริฐ แต่ถ้าอยากจะให้ท่านอยู่นานเพื่อจะได้ เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรา จะได้กราบไหว้สักการะบูชาไปนานๆอันนี้คือเราห่วง ห่วงห่วงเพื่ออะไรคือเพื่อใคร สรุปแล้วก็เพื่อเราทั้งนั้นแหละ เพื่อเราเพื่อโลกเพราะงั้น